ตอนที่ 1109 เธอไม่ได้กินอะไรมา3 วันแล้วจากนั้นเหลือเศษอาหารเพียงเล็กน้อยในชามสุนัขเธอกัดไม่กี่ครั้งมันก็หมดไป เธอหยิบเมล็ดข้าว2-3 เมล็ดที่เปื้อนดินยัดเข้าไปในปากของเธอ และในที่สุดก็เข้าไปในกรงสุนัขอย่างเงียบๆขดตัวอยู่ที่มุมห้องตกดึกฤดูใบไม้ร่วงที่หนาวเย็น เธอขดตัวอย่างว่างเปล่าดวงตาของเธอมองไปที่ดวงดาวบนท้องฟ้าจู่ๆเธอก็รู้สึกเย็นสติของเธอดูเหมือนจะเลือนลางเล็กน้อยร่างกายของเธอสั่นไปหมดเธอหน้าแดงและหายใจลำบากไข้ขึ้นสูงไม่สบายหรือเปล่านายน้อยทำไมไอ้สารเลวนั่นถึงช่วยชีวิตเธอไว้ทำไมคุณไม่หาโอกาสที่จะขายเธอให้กับองค์กรในต่างประเทศที่รวบรวมอวัยวะมนุษย์ล่ะ ยังไงก็ตามไม่มีใครสนใจคนที่เจ้านายของเรารับเลี้ยงในตอนนั้นเจ้าครอบครัว คนใช้คนหนึ่งพูดขึ้น อย่ายุ่งกับเรื่องเล็กน้อยแบบนี้ฉันจัดการไอ้สารเลวนั่นได้ตามใจชอบ ชายหนุ่มขี้เมาที่เพิ่งกลับมาจากสถานบันเทิงพร้อมนายแบบหนุ่มเปิดปากพูดอย่างสบายสบายแล้วเดินไปเข้าไปในห้องหวือ บนทางหลวงจากเมืองจงหยวนไปยังเมืองหางหูเจียงเฟิงได้เหยียบคันเร่งจนสุดแล้วไม่ตาย4 ปีห้วยสูงเท่าไร ยังตัวเล็กเหมือนเดิมไหม ตามข้อมูลที่เจียงเฟิงเพิ่งได้รับเซี่ยวซี่ได้รับการอุปการะจากตระกูลเจ้าเมื่อ4 ปีก่อนตระกูลเจ้าเป็นหนึ่งใน4ตระกูลที่ยิ่งใหญ่ในเมืองแฮงูเจ้าตัวน้อยควรจะมีชีวิตที่ดี4 ปีใช่ไหม ย้อนสเกล จากนี้ไปเจียงเฟิงมีนิลินอีกคนบูม อย่างไรก็ตามในขณะที่ความคิดมากมายแวบเข้ามาในหัวของเจียงเฟิงและเขากำลังจินตนาการถึงฉากที่ได้พบกับเด็กหญิงตัวน้อยอย่างโง่เขลาทันใดนั้นก็มีเสียงปืนที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งบนทางหลวงในตอนดึก เสียงปืนดังขึ้นค่ำคืนที่เงียบงันก็แตกเป็นเสียงชนกระจกหลังของรถปอร์เช่ 911 สีขาวแตกเป็นเสียงรถสูญเสียการควบคุมและทันใดนั้นก็กระแทกเข้ากับราวกั้นข้างทางหลวง ควันหนาทึบระเบิดออกมาอย่างช่วยไม่ได้แก้ปัญหา มันเป็นแค่เศษขยะที่ต้องการสืบทอดตำแหน่งหัวหน้าตระกูลหยางในเมืองหลวงของเราเหรอโอ้ช่างเป็นความฝันจริงๆโทรหาหญิงชราและนายน้อยพวกเขาตายแล้วไม่ไกลจาก รถของเจียงเฟิงชายที่มีใบหน้าอ้วนท้วนและดูหยิ่งผยองในสายตาของเขามองไปที่รถของเจียงเฟิงอย่างเยาะเย้ยและวางมือปืนใหญ่ในมือเบาๆพวกเขาติดตามสจวตตระกูลหยางไปยังเมืองจงยวนอย่างลับๆหลังจากที่สจวตตระกูลหยางจากไปพวกเขาซุ่มอยู่ในความมืดและมองหาโอกาสที่จะสังหารเจียงเฟิง เดิมทีพวกเขาคิดว่าพวกเขาจะหาโอกาสให้ได้อย่างน้อยในวันพรุ่งนี้แต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าเจียงเฟิงจะออกมาอีกครั้งในคืนนี้ถังขยะนี้เบื่อที่จะมีชีวิตอยู่และกำลังส่งตัวเองไปสู่ความตาย 555 คุณนี่มันเศษขยะจริงๆและคุณสามารถจบมันได้ด้วยนัดเดียวเอาล่ะฉันจะโทรหาหญิงชราและนายน้อยทันทีคนขับเหยียบเบรกและคราวนี้มีสองคนในภารกิจ ทั้งคู่เคยเป็นยอดพลซุ่มยิงในสนามรบในตะวันออกกลางเป็นคนที่หญิงชราของตระกูลหยางส่งมาหรือเปล่ากา แต่ขณะที่คนขับกำลังจับพวงมาลัยด้วยมือข้างหนึ่งและอีกข้างหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา จู่ๆเสียงที่สามก็ดังมาจากเบาะหลังของรถซึ่งมีกันอยู่เพียงสองคนอะไร คนขับที่กำลังขับรถตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งทันใดนั้นก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นได้ความตกใจและความสยดสยองไม่รู้จบก็ปะทุออกมาในดวงตาของเขาในทันที สไนเปอร์ที่กำลังถอนสไนเปอร์ของเขาก็หดตัวจนสุดขีดในขณะนี้และขนบนร่างกายของเขาก็ระเบิดออก ตอนที่ 1110 มีเพียงพวกเขาสองคนในรถจะมีเสียงที่สามได้อย่างไร เสียงที่สามคือใคร พวกเขาตกใจร่างกายของพวกเขาแน่นด้วยความหวาดกลัวในขณะนี้จากนั้นพวกเขาก็หันศีรษะไปอย่างกระทันหันจากนั้นร่างกายของพวกเขาก็สั่นอย่างรุนแรง ในขณะนี้พวกเขาดูเหมือนจะเห็นผีและลูกตาของพวกเขาแทบไม่โผล่ออกมา เจียงเฟิงเพราะในขณะนี้พวกเขาก็เห็นเจียงเฟิงอยู่ที่เบาะหลังของรถเป็นไปได้ยังไง ไม่ใช่เจียงเฟิงบนรถปอร์เช่ 911 สีขาวที่อยู่ข้างหน้าเหรอ พวกเขาไม่เพียงแค่ยิงเจียงเฟิงที่หัว รถชนเข้ากับราวกั้นทางด่วนแล้วร่างของเจียงเฟิงน่าจะแหลกละเอียดแล้วเจียงเฟิงมาปรากฏตัวที่เบาะหลังรถของพวกเขาได้อย่างไร พวกเขาไปนรกหรือไม่ ในขณะนี้พวกเขารู้สึกช็อกและตกใจอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนเมื่อมองไปที่เจียงเฟิงที่นั่งอยู่ข้างหลังพวกเขาหนังศีรษะของพวกเขาก็แทบจะระเบิดอะ คุณตกนรกพลซุ่มยิงที่นั่งอยู่ในนักบินผู้ช่วยด้วยความตกใจสุดขีดเกือบเหวี่ยงปืนไรเฟิลในมือโดยสัญชาตญาณแล้วกระแทกปืนไรเฟิลไปทางด้านหลังกระแทกอย่างแรง ในพื้นที่แคบๆภายในรถเขาต้องการที่จะตบหัวของเจียงเฟิงด้วยก้นปืนไม่ว่าเจียงเฟิงจะเป็นมนุษย์หรือผีเขาจะแสดงออกด้วยความหวาดกลัวเป็นอันดับแรก คลิกแต่ในขณะที่เขายิงตาของเขาก็พร่ามัวและวินาทีต่อมาก็มีเสียงกระดูกแตกดังลั่นจากรถมือของเขาที่ถือปืนไรเฟิลระเบิดอย่างเงียบๆเมื่อถึงจุดหนึ่งมือของเจียงเฟิงก็ตกลงบนมือขวาของเขาที่ถือปืนความเร็วของเจียงเฟิงนั้นเร็วมากจนผู้ลอบยิงเองก็มองไม่เห็นการเคลื่อนไหวของเจียงเฟิงอย่างชัดเจน เจียงเฟิงโจมตีอย่างไม่ตั้งใจและมือของเขาที่ถือปืนอยู่ก็ระเบิดออกคำรามดวงตาของเขาหดลงอย่างกระทันหันและเขากอดไม่ได้ที่จะกรีดร้องในขณะนี้ความกลัวไม่รู้จบได้เพิ่มขึ้นในใจของเขาจริงๆในฐานะนักแม่นปืนระดับแนวหน้าที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ในสนามรบในตะวันออกกลางเขาไม่เคยเห็นสิ่งแปลกประหลาดเช่นนี้มาก่อนในชีวิตของเขา มือของเขาระเบิดและจิตใจที่แข็งแกร่งของเขาเกือบจะพังทลายลงในขณะนี้ มันเป็นผีเป็นไปไม่ได้ผีที่ไหนในโลกนี้เป็นคน เป็นไปไม่ได้เช่นกันถ้าเป็นมนุษย์เขาจะปรากฏตัวบนรถคันนี้ได้อย่างไรโดยไม่มีเสียง และด้วยการตบเพียงครั้งเดียวมือขวาของเขาซึ่งเขาภาคภูมิใจมากที่สุดก็ระเบิดออกโดยตรงแทงเลย พลซุ่มยิงที่ขับรถอยู่ในอาการตกใจอย่างมากในขณะนี้และเหยียบเบรกโดยตรงและรุนแรงรถที่ขับด้วยความเร็วสูงทิ้งรอยเบรกไว้บนพื้นเป็นทางยาว คลิกและในขณะที่รถหยุดมือของเจียงเฟิงก็ยื่นออกไปแล้วจากนั้นมันก็ไปแตะที่คอของพลซุ่มยิงที่นั่งอยู่บนที่นั่งนักบินที่ระเบิดใครส่งคุณมาที่นี่ เจียงเฟิงจับคอของสไนเปอร์ด้วยน้ำเสียงที่สงบแต่น้ำเสียงที่สงบนี้ทำให้สไนเปอร์ที่ติดอยู่ที่คอรู้สึกเย็นยะเยือกและหวาดกลัว ท้ายที่สุดเขาเป็นหนึ่งในนักแม่นปืนอันดับต้นๆของโลก ในเวลานี้เขายังคงพยายามสงบสติอารมณ์แต่มือของเจียงเฟิงติดอยู่ที่คอของเขาซึ่งทำให้เขาขาดออกซิเจนไปชั่วขณะ เขารู้สึกเหมือนคอของเขาจะหักได้ทุกเมื่อ ตอนที่ 1111 เขาไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้เลยถ้ากล้าฆ่ากูตายแน่ คชา มือปืนหายใจไม่ออกและอยากจะพูดคำหยาบแต่ก่อนที่เขาจะทันได้พูดจบกระดูกที่คอของเขาก็เริ่มส่งเสียงที่น่ากลัวจนแตกเป็นเสียงเสียงตาย ในขณะนี้ดวงตาของสไนเปอร์ที่หายใจไม่ออกมืดลงและร่างกายของเขาดูเหมือนจะตกอยู่ในความมืดอันหนาวเย็นที่ไม่มีที่สิ้นสุดในขณะนั้นเขาสัมผัสโดยตรงกับความกลัวความตายที่ทนไม่ได้สุด แนวป้องกันภายในของเขาเกือบจะพังทลายลงในขณะนั้น เป็นเวลา6 ปีแล้วตั้งแต่เขาเกษียณจากกองทัพ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขามักจะทำภารกิจลอบสังหารครอบครัวใหญ่บางครอบครัวฆ่าคนที่ไม่สำคัญหลังจาก6 ปีวิญญาณของเขาก็ผ่อนคลายสู่สถานะของคนธรรมดาแล้ว และหลังจากได้รับค่าคอมมิชชั่นสูงเขาก็ใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนและเขาก็ได้สูญเสียความคิดเย็นชาที่เขาเคยเป็นมือปืนชั้นยอดไปแล้ว ในเวลานี้จู่ๆเขาก็ได้สัมผัสกับความกลัวความตายที่ท้าทายสวรรค์อย่างแท้จริง และเขาก็ทรุดฮวบลงทันทีฮ่องเต้ตระกูลหยางแห่งเมืองหลวงของจักรวรรดิ เขาพยายามอย่างดีที่สุดในขณะนี้และเปิดปากของเขาด้วยความยากลำบากเขาบอกนายจ้างอย่างสิ้นหวังระหว่างความเป็นกับความตายตระกูลหยางคือใคร หลังจากที่เจียงเฟิงได้ยินคำว่าตระกูลหยางซึ่งเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิหลายสิ่งหลายอย่างก็แล่นเข้ามาในหัวทันทีเจียงเฟิงเดาได้หลายอย่างโดยไม่ต้องถาม ในตอนกลางวันพ่อบ้านชราของตระกูลหยางต้องการเชิญเขากลับมาสืบทอดตำแหน่งสังฆราชแต่ในเวลากลางคืนเขาจะต้องเผชิญหน้ากับสไนเปอร์ที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ เมื่อเจียงเฟิงออกมาจากเซนจูรี่เทียนเฉิงวิลล่าเป็นครั้งแรกเขาก็รู้สึกได้ทันทีว่ามีใครบางคนกำลังติดตามเขาอยู่ อย่างไรก็ตามเจียงเฟิงไม่ได้ทำอะไรเลยในเวลานั้นเพราะตอนนี้ความคิดของเขาทั้งหมดอยู่ที่เจียงเซี่ยวซี่เด็กหญิงตัวเล็กๆที่หายตัวไปในเมืองแฮงูในตอนนั้น เขารีบร้อนและไม่ต้องการจัดการกับพลซุ่มยิงสองคนนี้โดยตรงในครั้งแรก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเมื่อการโจมตีเกิดขึ้นนอกวิลล่าเซนจูรี่เทียนเฉิงมันจะปลุกกองอี้อิงเก้และอีก3 คน หลังจากขึ้นทางด่วนเมื่อเจียงเฟิงขับรถภายใต้ป้ายถนนที่มีเซิร์ฟเวอร์อยู่บนทางด่วนเขาก็ลงจากรถในเงามืดนั้น สำหรับรถปอร์เช่ 911 สีขาวนั้นไม่มีใครเลยและที่นั่งคนขับก็เป็นเพียงเสื้อผ้าชิ้นหนึ่งและหุ่นปลอมตัวสำหรับรถปอร์เช่โหมดการขับขี่อัตโนมัติก็เปิดใช้งานโดยตรงเช่นกัน บนทางหลวงที่มืดมิดพลซุ่มยิงทั้งสองไม่สังเกตเห็นความผิดปกติใดๆเลย และเนื่องจากป้ายบอกทางอยู่ตรงทางเลี้ยวหักศอกบนทางหลวงรถที่ขับโดยพลซุ่มยิงทั้งสองจึงชะลอความเร็วอย่างเห็นได้ชัดในโค้งนี้ ในเวลานี้เจียงเฟิงเปิดใช้งานทักษะสูงสุดของลองเมนเปิดประตูหลังของรถซุ่มยิงทั้งสองอย่างเงียบๆและแอบเข้าไปในเบาะหลังของรถ หยางหญิงชราแห่งตระกูลหยางและหลานชายของหญิงชรามือปืนหอบหายใจในขณะที่เจียงเฟิงปล่อยมือและพูดอีกครั้งบูมมันเป็นพวกเขาจริงๆในดวงตาที่สงบนิ่งของเจียงเฟิงความโกรธก็เพิ่มขึ้นย้อนกลับไปในตอนนั้นหญิงชราของตระกูลหยางเข้าร่วมกองกำลังกับกองกำลังอื่นๆในเมืองหลวงของจักรวรรดิเพื่อใส่ร้ายแม่ของเธอทุบตีเธอ และขับไล่เธอออกจากตระกูลหยางทำให้ทุกคนถูกทิ้ง ตอนนี้เมื่อเขาได้ยินว่าเขากำลังจะเป็นปรมาจารย์ของตระกูลหยางก่อนที่เขาจะกลับไปเขาต้องการหาคนที่จะฆ่าเขาก่อนจริงหรือ เจ้าตายในขณะที่เจียงเฟิงกำลังโกรธมือปืนในคนขับหลักเห็นว่าร่างกายของเจียงเฟิงดูเหมือนจะหยุดชั่วคราวทันใดนั้นเขาก็หยิบกริชออกมาจากแขนของเขาหันไปรอบๆและแทงอย่างเมามันในขณะนี้ไปยังเจียงเฟิงหัวใจเร็วในขณะนี้เขาเพิ่มความเร็วจนแทบบ้าในวินาทีนั้นกริชก็เจาะเสื้อผ้าของเจียงเฟิงต่อหน้าหัวใจของเขา